ปกติแล้วผมก็มีสว่านที่ใช้กับการ ทำงานช่างในบ้านนะครับ เป็นสว่านแบบมีสายสว่านไฟฟ้านะครับ ไอตัวนี้ซื้อมาก็10 กว่าปีได้แล้ว ก่อนน้ำท่วมใหญ่ปี 54 อีก เป็นสว่านยี่ห้อเรียวโอบิ นะครับ ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่หนัก แต่ก็ใช้มันทำงานช่างเล็กๆน้อยๆประเภทที่ว่าเจาะพุกติดเนี่ยข้างหลังทำชั้นอะไรพวกนี้ครับ รวมถึงตอนที่ช่างมาปลูกบ้าน ช่างปรากฏว่าสว่านของช่างพัง ก็ใช้สว่านของเราเนี่ยแหละครับ ทำงานจนบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเจาะเสา เจาะไม้ เจาะเหล็กอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ปรากฏว่าเวลาเราใช้งาน diy เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มันต้องชูที่สูงๆ หรือว่าไปทำข้างนอกบ้านที่มันต้องลากสายไฟไปไกลๆเนี่ย มันไม่ค่อยสะดวก ดังนั้นอุปกรณ์ช่างอีกอย่างหนึ่งที่เป็นระบบไร้สาย สว่านไร้สายเนี่ยมันคือ น่าจะตอบโจทย์กว่านะครับ คราวนี้ก็เลยซื้อมาแล้วหนึ่งตัวอยู่ในนี้ นี่ สว่านไร้สายนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ข้างในเป็นกล่องพลาสติก คือจริงๆแล้ว ถ้าเราซื้อของอย่างเงี้ย อยากจะให้คนขายใส่ลัง มาอีกชั้นหนึ่งอะครับ เพราะไอ้การที่ถุงอย่างเงี้ยมันไม่มีการกระแทกอะ กล่องพลาสติกบางทีมันก็แตกไง เอาละครับก็มา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เปิดเป็นครั้งแรกเหมือนกันพร้อมกับตอนที่ถ่ายนี่แหละครับ ก็มีสว่านหนึ่งตัวมี ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จเป็นแจ็คแบบนี้นะ แล้วก็แบตเตอรี่ สองก้อน แบตเตอรี่ถ้าดูความรู้สึกเมื่อเทียบกับที่ผมเคยใช้ ยี่ห้อบอสหรืออะไรพวกนี้ ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มัน หวงเหวงอ่ะมันเบา ความที่มันเบาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องเซลล์แบตเตอรี่อะไรมันจะ ได้อะไรขนาดไหนนะ เบาหยองเลย จริงๆ ผมได้ตัวนี้มาในราคา รวมส่งอยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทเนี่ยนะครับ <coughs> ลองดู ไม่แน่ใจว่า เขาได้ชาร์จแบตมาให้แล้วหรือเปล่านะฮะ ลองเสียบใช้งานดูเลยครับ ปึ๊บ พอใส่แล้ว น้ำหนัก โอเค มันถ่วงตรงตูด ดีหน่อยนะครับ มีไฟด้วย นี้ นะครับ วิธีการใส่เลยแบบที่ช่างทั่วไปเขาทำกันนะฮะ เนี่ยครับ สังเกตไหมครับพอเราหมุนเข้าไปเนี่ยมันก็จะไขเข้ามาจับดอกสว่านเองโดยเฉพาะ วิธีจะคลายออกนะครับเราก็แค่หมุนปรับรอบวิธีการจะหมุนรอบนะครับ กับซ้ายขวาเนี่ยตรงนี้มันจะมีปุ่ม ปุ่มนี้มันจะทำงาน3จังหวะ ถ้าผมดันมาฝั่งนี้ กดปุ่มตรงนี้ครับมาคราวนี้ สว่านก็จะหมุนทวนเข็ม แต่ถ้าดันมีฝั่งหนึ่งปึ๊บ มันก็จะหมุนตามเข็ม และถ้ามันอยู่ตรงกลาง จะเป็นการล็อกเราไม่สามารถที่จะกดไกตัวนี้ได้เป็น safety ทีนี้ วิธีการปรับความเร็วรอบนะครับ ไอตัวเนี้ยตรงไกเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือน อธิบายยังไงเหมือนคันเร่ง ถ้าเรากดแรง กดช้า กดตื้นๆนะกด เอาละเราจับตรงปลายนี้แล้วก็ค่อยๆคลายกดช้าๆนะครับ เห็นป่าวว่าตรงนี้มันก็จะคลายออก แล้วเราก็กลับรอบ เอาดอกสว่านใส่เข้าไปคลายอีกนิดนึง ดอกสว่านใส่แล้วเราก็กลับรอบปึ๊บ เรียบร้อยแน่นแล้ว ไอตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จนถึง18เนี่ย มันคือแรงบิด อธิบายให้เข้าใจคือเวลาที่เราต้องการจะไขสกรูเข้าไปในเนื้อสมมติเป็นเนื้อไม้แล้วกันนะครับ เราต้องการแรงบิดแรงในการขันนะสมมติว่าเราใช้ไขควงไขเนี่ยแรงขนาดไหน ถ้าเราหมุนไปที่ระดับ1สมมุตินะครับ แรงในการที่เราจะไขมันเข้าไปเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นช่วงที่เบาที่สุดแต่กรณีที่เราต้องการขันกวดเข้าไปให้แน่นๆบิดเหมือนบิดข้อมือนะฮะ ยิ่งเราปรับตัวเลขมันสูงเท่าไหร่แรงที่จะไขเข้าไปมันก็จะมากเท่านั้น ถามว่าแรงสุดดีไหมมันขึ้นอยู่กับลักษณะงานแล้วนะ ได้เวลามาลองใช้งานจริงแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ดอกเจาะไม้นะครับ เป็นการทำงานแบบพื้นฐานทั่วไปที่เราใช้ในงาน DIY ที่บ้าน ครับก็ไม่มีปัญหาครับเจาะได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ ย้ำก่อนนะครับว่าสว่านตัวนี้ไม่สามารถจะเจาะแบบเจาะกระแทกได้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่เหมาะกับงานเจาะคอนกรีตครับ ไม่มีเจาะกระแทกนะครับตัวนี้ ลักษณะการเจาะแบบนี้นะครับ จะเป็นการเจาะเพื่อเจาะนำก่อนที่จะไขสกรูเข้าไปประมาณนี้นะครับ งานประกอบเฟอร์นิเจอร์อะไรงาน DIY ไม้อัดอะไรพวกนี้ครับ จะเป็นประเภทนี้ อันนี้เป็นการใช้ ขันสกรูนะครับ จะสังเกตว่าเวลาที่เราขันตัวนี้ ไอ้ฟังก์ชันแรงบิด torque ในการไขเนี่ยสำคัญ ถ้า torque มันสูงมันจะทำให้เราฝังหัวลงไปได้จม นะครับ แรงบิดในการที่จะ ไขเข้าไปในเนื้อวัสดุมันจะแน่นขึ้นอย่างนี้ครับ แต่ถ้าแรงไป มันก็อาจจะทำให้หัวสกรูรูดได้นะครับ และอยากจะบอกอีกอย่างว่าอย่าไปคาดหวังกับพวก ดอกสว่านอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ ควรจะซื้อใหม่ดีกว่า เลือกซื้อเกรดดีๆ เกรด high speed อะไรพวกนี้ครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้นานกว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้การขันแบบหัวบล็อกบ้างนะครับ วิธีการถอดใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ทำให้ดูตอนต้น สกรูหัวบล็อกนะครับ ที่เรามักจะเห็นกันส่วนใหญ่มักจะเป็นการยิงหลังคาเมทัลชีตนะฮะ สกรูที่ยิงล่อนหลังคาต่างๆ มักจะใช้เป็นหัวบล็อก สามารถไขได้แรงนะครับ ให้แรงบิดที่สูงแล้วก็ไม่รูดง่ายครับสำหรับสกรูที่ใช้ยิงเหล็กนะครับ จะเป็นสกรูแบบปลายสว่านโดยเฉพาะที่สามารถที่จะเจาะลงไปในเนื้อเหล็กได้นะครับ ดังนั้นจึงต้องเลือกประเภทของสกรูให้ดีว่าใช้กับงานเหล็กงานไม้ ใช้ถูกประเภทนะครับ สำหรับตัวสว่านเองนะครับ จากการที่ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งก็ไม่ปรากฏว่ามีอาการร้อนผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ผมทดลองใช้มาก็ ลองเจาะลองอะไรมาที่ไม่ได้ถ่ายก็เป็น10 10รูเหมือนกัน ปรากฏว่าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองเจาะลองใช้งานตามที่นึกออกว่าในชีวิตประจำวันเราเนี้ยเราใช้สว่านตัวนี้เพื่ออะไรบ้างก็ลองมาครบแล้วนะครับ ไขสกรูเจาะเหล็กเจาะไม้ ก็สว่านราคา 500-600 บาท ก็สามารถที่จะตอบโจทย์เราได้เพียงพอแล้วนะครับ ข้อสรุปของการทำรีวิวตัวนี้นะครับ เมื่อเทียบประสิทธิภาพกับราคาของสว่านนะครับ สว่านแบตตัวนี้ก็สามารถจะตอบโจทย์งาน DIY งานเล็กๆน้อยๆภายในบ้านของพ่อบ้านได้อย่างสบายมาก แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับผมอยากจะมีสว่านไว้สัก2ตัว คือสว่านโรตารี่แบบใช้แบบมีสายอย่างเงี้ยครับ1ตัวไว้สำหรับงานหนักงานเจาะกระแทกงานปูนนะครับ กับสว่านแบตขนาดกระทัดรัดราคาไม่แพงมากนะครับ เอามาใช้ควบคู่กันอีกสักตัวหนึ่ง เพียงเท่านี้ก็ครบแล้วนะครับกับงานเจาะงานทำงานต่างๆ งาน diy ของพ่อบ้าน ครอบคลุมทุกการใช้งานแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับอ๊อดบางเลนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับอ๊อดบางเลนครับ สวัสดีครับทุกคน